เห็ดผึ้งสีขาวๆแบบนี้เขาเรียกว่า Kalvaspunikkitatti ได้ยินว่าเป็นเห็ดผึ้งที่หายาก แล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์ด้วยค่ะ เท่าที่เดินป่ามานะคะ ก็ไม่ค่อยจะเห็นเลย
เลิกงานแล้วไปหาเก็บเห็ดกันดีกว่า วันนี้เลิกเร็วหน่อยค่ะ วันนี้เลิกตอนบ่าย 2นะคะ แดดดีดีจะไปเก็บเห็ดค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
อ้อมก็เป็นของอ้อมอย่างนี้แหละค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลนะคะ ว่าทำไมเวลาที่อ้อมอยากไปป่านะคะ ไปเก็บบลูเบอรี่ขายหรือว่าไปเก็บเห็ดเนี่ย อ้อมจึงไม่เคยไปแบบมีเพื่อนค่ะ เนื่องจากเวลาที่อ้อมอยากไปนะคะ อ้อมก็ไปทันทีเลยค่ะ และอ้อมก็ไม่ชอบรอใครค่ะ เอาที่ตัวเองสะดวกและง่าย ซึ่งอ้อมเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยจะตามใครค่ะ
ว้าย เดินมาเจอเห็ดผึ้งค่ะทุกคน กำลังออกสวยๆเลย งามแท้ วันนี้เจอเห็ดอะไรก็จะเอาให้หมดค่ะทุกคน เอาไปแกงให้หมดเลยวันนี้นะ ยังไม่มีแมง ยังไม่มีทากกินเลย เสร็จฉันละ ลงตะกร้าตัวเนาะ ป๊าด มาเจอเห็ดผึ้งอีกแล้วจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ย วาสนาแม่แท้ๆมื้อนี้นี่ ละออจะนับจะน้อยเลยบางโอ้ นูขาลวดหัวเลย <laughs> ขาลวดหัวเลย เขมรเขาบอกนะ ขาลวดหัว คือขามันแบบอวบๆอ้อๆเลยค่ะทุกคนแบบนี้นะ โอ้ย ฝานดูก่อน ขาใช้ได้หรือเปล่า อุ้ย ซอสกูเลยนี่ ขาวจั๊วะเลยขานี่ ยังไม่มีแมงกินด้วย เสร็จฉันละ อันนี้แบบเอาไปลาบก็อร่อยนะคะ กรุบกรุบกรับกรับเลยทุกคน ขาขาวจั๊วะ โอ้ย ลงพุงต่างหากคนเก็บ สอบเออ ทมจะนับหน้าแน่ แนกแบกก็ลงพุงพางมาไหน แล้วเดินก็ฮัล <laughs> นั่นไง เห็นอีกแล้วเห็ดผึ้งขาลาย ป่าแบบนี้นี่เห็ดผึ้งเยอะจ้ะทุกคน ดอกนี้ก็ตุ่มๆงามๆเลยนะคะ นี่เบ้อเร่อเลย เจออีกแล้วเห็ดผึ้งขาลาย โอ้ย สวย ป๊าด เห็ดผึ้งหวานจ้ะ โอ้ย กำลังงามเชียว โอ้ย งามแท้ เจออีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย ได้แล้วค่ะดอกหนึ่ง เห็ดขาลายค่ะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน อ๋อ เป็นเห็ดผึ้งขาลายค่ะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้ย กำลังอ้อๆเลย งามมาก อุ้ย เห็ดผึ้งหวานนะคะเนี่ย อุ้ย ดอกงามงามค่ะทุกคน นี่ เห็ดผึ้งหวานจ้าทุกคน ดอกเบ้อเร่อเลย
นั่นไง เห็ดผึ้งอะไรนะ หัวแดงแป๊ดเลย มองเห็นแต่ไกลเชียว อุ้ยขาน้องยาวมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดึงดู นั่นไง ยาวจริงๆด้วย เฮ้ย เหลือบไปเห็นใกล้ๆกันนะ เป็นหน่อแดงๆเล็กๆ กำลังขึ้นเลยจ้ะ เห็ดผึ้งแบบนี้นะคะ จะรสชาติกรุบๆกรอบๆค่ะทุกคน อุ้ยกำลังงามเลยเนี่ยสองดอก รวมๆแล้วนะคะ นี่ก็คือเห็ดผึ้งที่เก็บได้ก่อนหน้านี้นะคะ ตั้งหลายดอกเชียวค่ะ เดินป่าวันนี้คุ้มจริงๆ เดินหาเห็ดผึ้งไปแกงหม้อนึงแหม่แป๊บเดียวเอง ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้ได้ขางามๆด้วยแหละ ว่าแต่จะเอาไปแกงใส่อะไรดีนะวันนี้ ใส่หมูสามชั้น คงเจริญอาหารน่าดูเลย